ลาออกจาก กกต.ไป แล้วก็ปรากฏว่าไปอยู่กับพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคการเมืองใหญ่ๆนี่นะครับ หลายคน แล้วมันก็จะกลายมีปฏิสัมพันธ์หรือมี connection กันระหว่างเจ้าหน้าที่กกต.อดีตเจ้าหน้าที่กกต.รวมทั้งผู้บริหารกกต.ด้วย ก็เลยไม่กล้าที่จะฟัน ลงดาบนะครับ หรือใช้ บริบททางกฎหมาย ที่เข้มงวดนะ มันก็เลยกลายเป็นการสมประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์ให้กับกันและกันหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วด้วยโครงการนี้เป็นโครงการของในหลวงด้วยแล้วก็เป็นพรรครัฐบาลทำเองเลยเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น
ถูกต้องฮะผมเองก็พยายามย้ำมาโดยตลอดนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมคิดว่า ถึงอย่างไรเสียเราอยากจะฟ้องผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับ ให้ใช้บทเรียนสิ่งที่ศรีสุวรรณนำความมาร้องกับกกต.เนี่ยว่าพรรคการเมืองไหนที่ฝ่าฝืนพรรคการเมืองไหนที่บังอาจ ดึงสถาบันมาหาเสียงเนี่ย ขอให้พี่น้องประชาชน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งประเทศได้ลงโทษนักการเมืองหรือพรรคการเมืองเหล่านี้ เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปครับ